ตะลุงปุ่งปัง ไปดู หน่วยพิสูจน์เลข มันค้างข้างบนต้องเอาไม้เกี่ยว
ไม้เขี่ยก่อน
ไม้เขี่ยไม้เขี่ย เดี๋ยวจะถ่ายไว้ในวิดีโอเลย
ได้เปล่า ขาด ฮะ นี่อยู่บน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน นู่นอยู่ข้างบนมันจะเป็นผ้าไหมเลยไม่มีทางขาด นู่นเห็นไหมน่า
นี่ครับ
เอามีไว้โอเค85341เอาชัดๆเลย โอเค มั่งมีสีสุข